นะคะพี่นัทนะคะ รับบทเป็นคุณลุงอยู่แล้วนะคะ แต่รับบทเพิ่มนะคะ วันนี้จะเป็นคนดูแลน้องขนมปัง1วันเต็มๆ <laughs> ไหวไหมคะ1วันได้ไหมคะ
ไม่น่าไหว
1วันได้ไหม1วันได้ไหม1วันได้ไหมนี่เขาไปได้นี่นะคะ ที่นั่งสบายๆแล้วนะคะ ตอนนี้น้องขนมปังน่าจะรู้สึกเป็นยังไง ไม่ร้องก็แสดงว่าชอบ ไม่ร้องแสดงว่าชอบใช่ไหมคะน้องขนมปังเป็นหลานของลุงนัทนะคะ อายุกี่เดือนคะ กี่เดือนคะ กี่เดือน4เดือนปะ4เดือนนะคะ
ยุงกัดแหลกเลย
กัดอะไร
เนี่ยกัดหัวกัดอะไร
ยุงกัดโอ้โหน่าสงสารจังไหนหันมาทางนี้หน่อยนะคะ วันนี้ลุงนัทจะดูแลน้องขนมปัง1วันเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตาม <laughs> กันดู
เดี๋ยวป้าแหม่มก็จะดูด้วย
<laughs> ป้าแหม่มขอดูแบบนิดนึง <laughs> ดูไม่ไหวอ่ะ อุ้มไม่ไหวอ่ะหนักอ่ะ นี่นะคะ ลุงนัทจะอาสาดูแลน้องขนมปัง1วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลุงนัทจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องขนมปังกัน ตอนนี้น้ำหนักหนูประมาณ8กิโลนะคะ ตอนนี้ลุงนัทถือมะม่วงอยู่8กิโล <laughs> เป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราชมวิวดีกว่า ไม่กล้าเดินใช่ไหมเดี๋ยวตก อ่ะเดี๋ยวขอชมวิวขอชัดๆหน่อย อ่ะ ไหน เป็นไงบ้างคะไหนเอาพี่ไปคะ นี่ก็เพิ่งได้อุปกรณ์มานะคะ เป็นแบบว่า กระเป๋าอุ้มเด็กนะคะ
มาหยิบไอ้เม็ดนี้ออกเนี่ยที่ติดนิ้วเนี่ยผมเนี่ยสีทอง
เม็ดอะไรจ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวเอาเข้าปากใช่ไหม โอเค
ไม่ใช่
โอเคออกไปแล้ว วันนี้นะคะ หนูขนมปังจะอยู่กับลุงนัทนะคะ ลุงนัทโอเคไหม ลุงนัทโอเคไหม ดูแล1วันเต็มๆ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
นี่
รู้สึกเต็มใจมาก
เอ๊ะ
<laughs> รู้สึกเต็มใจมาก
เอ๊ะ
รู้สึกเต็มใจมากๆเลย ไม่ร้องแสดงว่าชอบแหละ เนาะ ถ้าอึดอัดอาจจะไม่โอเคอะถ้าอึดอัดอาจจะไม่ อาจจะร้องอ่ะลองเดินมา
ชอบเดินนะชอบเดิน
อ่ะเรามาทางนี้ดีกว่า นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ <laughs> แม่วันนี้พี่นัทเขาบอกว่าเขาจะอาสาดูแลหลาน1วันเต็มๆ <laughs> ก็ชอบนะคะ เพราะว่าขนมปังไม่ร้องเลย วันนี้เขาจะอยู่กับลุงนัทนะคะ จะทำภารกิจกัน แล้วก็จะส่งมอบให้คุณแม่ประมาณ ตอนกลางคืนนะคะ <laughs> แม่ปลื้มเลย <laughs> แม่ปลื้มเลยนะคะ แม่บอกว่าโอเคมากเลย วันนี้พี่นัทจะอาสาเลี้ยงให้1 วัน
เดี๋ยวจะหลับคานั่นแหละ หลับคาไอ้เบาะนี่แน่ๆแหละ
<laughs> <laughs> ปกติแม่จะดูแลนะคะ แล้วก็สลับกับป๋าช่วยอุ้มด้วยนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวพี่นัทจะอาสาดูแลให้1วันเต็มๆค่ะ <laughs> รู้สึกว่าเป็นยังไงน่ะเขาชอบอ่ะเขาชอบ
รู้ได้ไงว่าชอบ
ก็ไม่ร้องนะแม่เนาะไม่ร้อง ถ้าไม่ชอบก็ต้องร้องถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ถ้าไม่ชอบก็ต้องร้องถูกไหมอ่ะอืม
เดี๋ยวตายคืนจะต้องทำไว้อย่างนี้แย่เลย
เอาอย่างเงี้ยแม่ดับอ่ะ
<laughs> คราวนี้อยู่เฉยๆไม่ได้ต้องอุ้มตลอดทำไงเนี่ยพี่นัท
จริงอ่ะมันจะติดอ่ะ
ไหนพี่นัทลองนั่งอยู่เฉยๆดูสิคะพี่นัทไปนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆนะคะ
นั่งไม่ได้ครับ
ทำไมคะ
บล็อกหลังอยู่เนี่ย
<laughs> อ๋อบล็อกหลัง
นั่งเตียงนั่งได้
นั่งเด้งได้ไหมอ่ะลองดู
อันนั้นมันเตี้ยไปไงเตียงนี่มันสูง
นี่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวหงายหลังอีกหรือเปล่าอ่ะนั่งดีๆเอานั่งได้อ่ะลองนั่งดู
ไม่เอา
นั่งได้
นั่งได้ทดลองหลายๆแบบ เออ จะไปเดินตลอดเวลาทำไมเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้เขาก็ นั่งพักกันก่อนแหละ ตอนนี้ <laughs> สบายขนมปังชอบ ขนมปังชอบแน่เลย <laughs> เนาะแม่เนาะ
อะไรไว้อย่างนี้
อึดอัดก็
อึดอัดไหม
อึดอัดไหม
ไม่อึดอัดหรอก
อึดอัดไหม
ไม่น่าจะอึดอัดชอบ ถูกใจเลยแหละ ถูกใจเลย เนาะไม่ร้องอ่ะ ถูกใจ วาย <laughs> บอกบางบอกว่า
ราชสีห์ขู่แล้ว
ขนมปังบอกว่ารู้ได้ไงว่าชอบไม่ได้พูดเลย
ผมไม่อยากจะส่งพังเลยว่ะข้างๆไม่มีมีแต่ข้างหลัง
<laughs> อ่า
ไป ไปดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปถ่ายคลิปอยู่ เราจะทดสอบว่าขนมปังจะอยู่แบบไม่ร้องนานหรือเปล่า เขาว่าน่าจะชอบแหละ พี่นัทหนักไหมอ่ะ
นี่นะแต่กลัวมันเจ็บเนี่ย
ไม่หนัก ไม่เจ็บหรอกเขาออกแบบมาสำหรับเด็กอยู่แล้ว อันนี้มันจะเป็นที่นั่งเหรอพี่นัทตรงเนี้ย
มันเจ็บมันก็บอกไม่ได้ไง
ก็ไม่สบายตัวก็ร้องไง
ถ้าเด็กก็ร้อง
เหรอ
ใช่ ไม่สบายตัวก็ร้องเลย เนาะ ว่าไหม ถ้าไม่สบายตัวหนูก็ร้องอ่ะ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ อันนี้จะเป็นที่นั่งเหรอแข็งๆอ่ะ อ๋อที่นั่ง
คงเป็นโฟมอ่ะ นะ วอร์มตัดเป็นรูปไปได้แล้วก็ตัด หรือไม่ก็เป็นอะไร
นี่เขา
อะไรที่แข็งแข็ง